ผมขออนุญาตเนาะเสริมทำความเข้าใจ เรื่องของดอกไม้นิดนึงนะกลีบดอกไม้นะครับ อย่างที่เราเคยสื่อสารกันเนาะ นะครับ ที่เราเรียนกันมาดอกไม้เป็นตัวแทนของภารกิจเนาะ Flower of Life เนาะ คือมันเป็นเรื่องของรหัสภารกิจของเรา นะครับ ดอกไม้และกลีบดอกไม้คือคุณลักษณะคุณค่าที่เรามีนะครับ การที่เราสื่อสารว่าเรามีดอกไม้พันกลีบนั่นคือเราเต็มไปด้วยคุณค่าในตัวเอง นี่คือเป็นจุดต้องนำมาใช้ว่าเราเปิดจักระที่ 7 เพราะเราเห็นความมีคุณค่าของเรานะครับ สิ่งนี้กลีบแต่ละกลีบเหมือนกลีบดอกบัว กลีบดอกไม้ กลีบกุหลาบ แต่ละกลีบดอกไม้นี่เขาส่งคุณค่าออกมา ซึ่งเรารู้แล้วค่าที่เรามีในตัวเองมีด้านใดบ้างนะครับ ด้านสติปัญญา ด้านความเข้าใจ ด้านพลังอำนาจ ด้านความแข็งแกร่ง ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ หรือความรู้แจ้ง นะครับ ทุกอย่างคือกลีบดอกไม้ทั้งหมด นะครับ ความงดงามด้วย นี่คือสิ่งที่ส่งออกมาที่ดอกไม้ ที่ต้นไม้กลั่นออกมาเป็นดอกเพื่อโชว์ว่าฉันมีสิ่งนี้ และมันเป็นแรงเป็นพลังที่เกิดการเยียวยาและแรงดึงดูด ซึ่ง เราต้องรู้ว่าเราเป็นดอกไม้ชนิดไหน เรามีคุณลักษณะคุณค่าภายในเราคืออะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำการบ้านในจักระที่ 7 นะครับ มันคือการเชื่อมโยงดึงศักยภาพข้างบนลงมาเข้ามาสู่ร่างกายของเรา มันคือประตูมิติที่จะดึงอดีตของคุณ ความสามารถแห่งดวงดาวของคุณ ความสามารถที่คุณมีอยู่แต่เดิม ลงมาใช้ เพื่อทำภารกิจที่โลกใบนี้ ดังนั้น นี่คือเป็นสมาธิที่จะเปิดรับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง DNA ของคุณเข้ามาสู่ร่างกายของคุณ โดยคุณจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับ ในจิตของคุณ มันจะมั่นคงขึ้นและสว่างมากขึ้น และศรัทธาในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คุณต้องมีศรัทธาเนาะ ก็ขอบคุณคุณศิยามากๆเลยนะครับสำหรับสมาธิวันนี้ ขอบคุณครับผม